สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามางานที่ Sundancedayclub หัวหินค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับน้องที่รักนะคะ ตุ๊กไกด์คู่หูคู่เฮียวันนี้เราก็รอคุณไกด์นะคะ ไปรับลูกค้าเราก็เลยอยู่กับน้องที่รัก แล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องไอค่ะ
วันนี้น้องมาทำอะไรคะ
เออวันนี้ก็คือจะมาดูวิลล่าที่เปิดใหม่ที่ซันแดนนะคะ ก็คือเราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างราคายังไง
อืม อืม
สวยไหมเราไปดูกันได้เลยค่ะ
อืม ตอนนี้นะคะเราก็รออยู่หน้าถนนของอ่า Sundancedayclub นะคะ ที่นี่หัวหินค่ะ เรารอคุณไกด์แล้วก็ทีมงานของเราที่จะเข้าไปพร้อมกันด้วยนะคะ นี่ยืนรอกัน นี่ ของเรามาในนามอ่าเบลล่าแอสเซทนะคะ เดี๋ยวรอกันสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เรามาเปิดรายการ
ตุ๊กไก่คู่หูคู่เฮีย
วันนี้เรามาที่
วันนี้ หัวหิน Sundancedayclub นะคะ วันนี้เรามีเปิดตัวพูลวิลล่านะคะ เปิดเป็นรายวันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปชมก่อนบอกราคานะคะ
ไหนๆเราเข้ามาอยู่ข้างในนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอาหารอะไรกินไปไป
นี่ทุกคนที่นี่นะคะเขามีบริการให้กับเอเจนต์นะคะ ที่มาเปิดตัวโครงการพูลวิลล่ารายวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นอาหารน่าทานมากๆเลยค่ะ ก็จะมีไก่สเต๊ะค่ะ เรากินไปแล้วนะคะ ประมาณสาม สามสี่แก้วได้ เพราะว่ามันอร่อยมากๆ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ
มีอะไรบ้าง
อันนี้มีปลาด้วยค่ะ
อืม จะกินทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
อืม เราชิมให้ดูนะคะ นี่นี่นี่
นี่อร่อย
กำลังหิวๆเลยค่ะ
อืม
เนี่ยนี่อร่อย
อ่า
อืม
วันนี้เราก็มาเจอจ่านะคะ
สวัสดีครับ
ไปไหนมาไหนก็น่าจะรู้นะคะ หัวทองทองค่ะ ขายอะไรคะ
ขายที่ดินครับขายบ้านจัดสรร
เอาทุกอย่างเลย
ขายบ้านพูลวิลล่า
รับจอบทุกอย่างจ้ะ อันไหนอร่อย อันไหนอร่อย
อันไหนอร่อยชิมดิ
อันนี้อร่อยกว่า
อ่า
อยากชิมดูคะ
อันนี้ก็อร่อย
อืมอืมอ
ไหน อืืม ทำหน้าดิทำหน้า
ม
ทำหน้า
อร่อย
ทำ
อร่อย
อร่อย
หน้าเร็วอืม
มาก วันนี้นะคะเขามีเอเจนต์มากมายนะคะที่มาที่นี่แต่ว่าที่นี่ไม่มีใครรู้จักเราเราก็ เราก็จะพูดเสียงดังนิดนึงค่ะทุกคนเดี๋ยวตุ๊กจะพาไปชมนะคะห้องรับแขกของที่นี่นะคะว่าห้องรับแขกเป็นยังไงใหญ่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะคุณไกด์ไป
ไป let's go
ไป
ไป ก็คือห้องนี้กันเลย
อันนี้นะคะก็เป็นห้อง เป็นห้องรับแขกบวกกับห้องทานอาหารนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้าพักที่นี่นะคะส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้เวลาของครอบครัวแล้วก็เลยเป็นห้องที่ใหญ่พร้อมสำหรับลูกค้าที่เข้าพักนะคะ
มีวิวเห็นสระว่ายน้ำด้วยหรือเปล่า
รองรับได้เยอะมาก นี่ค่ะวิวสระว่ายน้ำค่ะและจุดเด่นๆของที่นี่เนี่ยคือติดทะเลค่ะทุกคน ฟังไม่ผิดค่ะติดทะเลมีสระว่ายน้ำใหญ่แล้วก็มีห้องรับแขกที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ
โอเค let's go
ไปไปห้องนอนกันดีกว่า
ไป
นี่เราไปห้องน้ำกันก่อนดีกว่าค่ะคุณไกด์เพราะว่าเราเดินเข้ามาเราก็จะเห็นห้องน้ำเป็นหลักค่ะ
ไป
ไปมาค่ะอันนี้นะคะเขาจะแยกเป็นโซนแปะโซนแปะทุยโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะจะได้แยกกันไปเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบห้องน้ำสไตล์นี้นะคะหรูสะอาดดูดีติดทะเลตุ๊กมองว่าคุ้มนะคะคุณไกด์มาดูสิคะ นี่คุณไกด์น่าจะชอบห้องนี้นะ
ใน ไหนดูสิ
อันนี้เป็นห้องซาวน่านะคุณไกด์
แล้วเราก็ลง
อ่ะ แอบซิเล่นซ่อนแอบ โอ้โหจะเองแม่งมิดมากอ่ะ
อันนี้ก็คืออุปกรณ์ให้ครบเลยนะคะ
อื
นี่
ม
แล้วก็ตื้อ
ต่อดีกว่า
นี
เอ๊
่
ะ เช่ เป็นห้องนอนนะ
อันนี้เป็นห้องนอนใช่ทุกคน
นี่ชอบมากเลยคุณไกด์โซฟาแดง
โซฟาแดง
คิดอะไรไม่ได้เลยสิบแปดเลทบวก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 
ใช่แล้วเราก็ นั่งปุ๊บ
อืมแล้วก็จะเห็น
แล้วก็ดู Netflix ดู อยู่
โย
นี่ไง
เออ
ก็คือทางร้านจะมีบริการแบบว่าเป็นค็อกเทลแล้วก็จะเป็นปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำนะทุกคนยังเหมือนแบบในจอเลยเห็นไหมมีดีจงดีเจตอนกลางวันอะไรเงี้ยหัวค่ำก็จะเป็นแบบบาร์ค็อกเทลเล่นสระว่ายน้ำกันอ่ะ
อืม ไปกันต่อทุกคน
Let's go
Let's go อันนี้สามห้องนอนสี่ห้องน้ำนะ
ใช่
นี่ห้องนี้ดีกว่าห้องนอนใหญ่นะ คุณไกด์
แทนแท
แท
น
น
อ่าปึ้งแทนแทน
อันนี้ก็ไม่ต่างกันค่ะเพราะว่ามีห้องน้ำในตัวด้วยก็จะมีทีวีทั่วไปนะคะปกติในห้องนั้นเลย แต่สิ่งที่ตุ๊กชอบที่สุดคือโซฟาค่ะ
เมื่อกี้โซฟาแดงอันนี้โซฟา
ส้มค่ะ
ส้ม
ใครอยากใช้ความเป็นครอบครัวหรือว่าอยากจะได้ feel แบบนี้ตุ๊กมองว่าที่นี่คือคุ้มมากๆเลยคุณไกด์ เจ๊
อันนี้ตัวอะไรคะ
คนดิ อันนี้มีจากุซี่ด้วยนะทุกคน
ใช่เหรอ อ๋อ
อันนี้ซ้อมซ้อมไว้ลูกค้า
ซ้อมไว้ใช่ไหม
สบายค่ะ
อืม
สบายน้ำกันดีกว่า
ไป
ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะทุกคน ก็จะกว้างประมาณสี่คูณสิบห้า
แล้วถัดไปจากสระว่ายน้ำเป็นอะไรคะ
มาจากสระว่ายน้ำก็จะเป็นทะเลนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะเป็นวิวทะเลค่ะพร้อมสระว่ายน้ำนะคะอย่าลืมนะคะสามห้องนอนสี่ห้องน้ำนะคะเป็นรายวันค่ะใครสนใจบ้านพักพลูวิลล่าหัวหินนะคะติดต่อตุ๊กไกด์ได้เลยนะคะวันนี้ดึกแล้วค่ะเดี๋ยววันหน้านะคะเราจะพามาชมบรรยากาศยามเช้ากลางวันนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างค่ะ ไปค่ะ
ไฟสวยมากเลยนะคะ ตอนกลางคืนบรรยากาศ
ดีมากค่ะ
แล้วเราจะไปไหนต่อกันคะ
วันนี้จะพาเบลไปชิมของดีหัวหินค่ะ
ไหนๆก็
มาแล้วนะคะจะพาเขาไปดิ้งซะหน่อยใครอยากรู้ตามไปค่ะ
ไป let's go.